สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็ เป็นปุ๊บปั๊บจับเทสแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สาเหตุหลักๆเลยของการทำจับเทสคลิปนี้ก็คือ ช่วงตั้งแต่โควิดจนถึงปัจจุบันเราก็ยังใส่แมสกันอยู่ทุกวัน ซึ่งมันก็จะมีปัญหาเรื่องบางวันเราอาจจะขี้เกียจล้างหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีพวก ปัญหาสิวเข้ามารุมเร้าในช่วงนี้นะคะ ซึ่งสิวที่ขึ้นก็คือจะเป็นบริเวณที่เราสวมแมสทั้งสิ้นนะด้วยความที่มันแบบ คืออากาศมันไม่ค่อยถ่ายเทเนาะในแมสมันก็อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะมีปัญหาสิวตามมา ซึ่งตอนนี้สิวที่ขึ้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิวหนักไปทางสิวผดมากกว่านะคะ ถ้าถามว่าแบบสิวอักเสบสิวหนองอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็คือจะไม่มีเนาะ ก็เลยคิดที่จะหาตัวช่วยในการที่จะดูแลผิวหน้าของเราให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่ตอนนี้ใช้อยู่ แล้วก็นี่คือสิวดีขึ้นแล้วนะ ตอนที่มาถ่ายคลิปก็คือดีขึ้นแล้ว ก่อนหน้านี้คือเป็นสิวผดขึ้นเยอะอยู่ ก็เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ดูว่าก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงนะคะ วันนี้เราก็จะมา รู้จักกับตัว สารสามตัวนะคะ ที่จริงๆช่วงนี้เพื่อนๆน่าจะสังเกตเห็นในหลายผลิตภัณฑ์เขาเริ่มเอาสามตัวนี้มาใส่ ก็คือสาร เอ เอช เอ บี เอช เอ แล้วก็ พี เอช เอ นะคะ ซึ่งสารเหล่านี้มี เขาเรียกอะไร แก้ปัญหาช่วยแก้ปัญหาในปัญหาที่คล้ายๆกันก็คือปัญหาหน้าหมองคล้ำรอยดำรอยแดง พวกผิวไม่กระจ่างใส แล้วก็พวกการสร้างกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ ซึ่ง สามสารนี้ มันไม่ใช่ว่าจะเหมาะกับทุกคนเนาะคือมันก็จะมีแต่ละตัวก็คือจะมีประโยชน์ต่างกันไป แล้วก็จะเหมาะกับสภาพผิวที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ โอเค เรามาเริ่มรู้จักกันที่ เอ เอช เอ นะคะ ตัว เอ เอช เอ เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น สารที่ เป็นกรดจากธรรมชาตินะคะ ถามว่ากรดจากธรรมชาติมาจากไหนบ้างก็จะมี น้ำตาล ผลไม้ นม แล้วก็ถั่วนะคะ พวกนี้เราก็จะพบได้ในเครื่องสำอางหลายๆตัวนะ ตอนนี้ที่เอา เอ เอช เอ มาใช้ โดยที่ เอ เอช เอ เนี่ยคุณสมบัติคือสามารถละลายน้ำได้ดี แล้วก็สามารถทำปฏิกิริยากับผิวหนังชั้นนอกของเราได้ดีนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวให้สม่ำเสมอให้ผิวเราเรียบเนียนขึ้นนะคะ โดยที่ถามว่า เอ เอช เอ เนี่ยเหมาะกับใคร เอ เอช เอ เนี่ยนะคะ เหมาะกับคนที่อยากจะให้ผิวมีความชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะ แล้วก็คนที่ผิวอ่อนแอจากการถูกแดดทำร้ายแล้วก็ผิวแพ้ง่ายนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของ เอ เอช เอ ถัดไปนะคะ เราจะไปรู้จักกับตัวถัดไปก็คือ บี เอช เอ ค่ะ บี เอช เอ มาจากไหนนะคะ เขาบอกว่า บี เอช เอ เนี่ยเป็นสารที่สังเคราะห์ขึ้นค่ะ สามารถละลายได้ดีในไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว บี เอช เอ เนี่ยเขาจะ สามารถเข้าไปถึงต่อมไขมัน เพราะว่าละลายได้ดีในไขมันก็จะทำให้ไปช่วยเรื่องลดสิวนะคะ ลดสิวลดเลือนริ้วรอยต่างๆนะคะ แล้วก็ถามว่า บี เอช เอ ประโยชน์ของเขานะคะ ก็คือ ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าโดยเฉพาะผิวที่ลอกแห้งเป็นขุยนะคะ แล้วก็ลดความอุดตันของสิวทำให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็พวกอาการอักเสบของสิวต่างๆ บี เอช เอ ก็จะเข้าไปช่วยด้วยนะ แล้วถามว่า บี เอช เอ เหมาะกับใครแน่นอนค่ะ ละลายได้ดีในไขมันก็จะต้องเหมาะกับคนที่ผิวหน้าค่อนข้างที่จะมันนะคะ แล้วก็รูขุมขนกว้าง อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัว บี เอช เอ เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปถึงรูขุมขน แล้วก็ทำความสะอาดรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือ พี เอช เอ ค่ะ ถามว่า พี เอช เอ คืออะไรนะคะ พี เอช เอ เนี่ยมาจากกรดผลไม้ที่มีโมเลกุลใหญ่กว่าในส่วนของ เอ เอช เอ จึงทำให้ซึมซาบเข้าสู่ชั้นผิวหนังของเราได้ช้ากว่า เอ เอช เอ นะคะ แต่ว่า คุณสมบัติในการทำงานของเขาคล้ายๆกันก็คือช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้น แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยก็คือจะเห็นช้ากว่า เอ เอช เอ เนื่องจากโมเลกุลใหญ่กว่านะคะ โดยที่การทำงานของ พี เอช เอ เนี่ยก็คือ จะเน้นไปในเรื่องกำจัดเซลล์ผิวเก่านะคะ แล้วก็ เนื่องจากโมเลกุลมันใหญ่กว่า มันก็จะอ่อนโยนกว่า เอ เอช เอ ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็คือเหมาะกับคนที่ผิวแงผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบาง แนะนำให้ใช้เป็น พี เอช เอ นะคะ การใช้ สาม สารนี้นะคะ ทั้ง เอ เอช เอ บี เอช เอ และ พี เอช เอ เนี่ย ก็เพื่อเป็นตัวช่วยในการที่จะบำรุงผิวหน้าให้ดีขึ้นนะคะ ช่วยในการผลัดเซลล์ผิว ทำความสะอาดผิวให้สะอาดขึ้น เพื่อที่สกินแคร์ต่างๆ ที่เราจะใช้ถัดไปเนี่ยจะช่วยบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกยิ่งขึ้นนะคะ สาระวันนี้ก็ จบไปแล้วนะคะ กับเรื่อง สาม สารนี้ ซึ่งแหล่งที่มาของข้อมูลก็เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ในลิงก์ด้านล่างนะคะ เพื่อที่เผื่อเพื่อนๆบางคนสนใจข้อมูลมากกว่านี้ก็จะได้ไปศึกษาติดตามกันเนาะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เราจะมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เห็นกันไหม คิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะ เห็นหน้าค่าตาแบบตามอินเทอร์เน็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะ ช่วงนี้เพราะเขาดังจริงๆ ผลิตภัณฑ์ที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ SOME BY MI เอ เอช เอ บี เอช เอ พี เอช เอ thirty Day Miracle Toner Exclusive Edition นะคะ ซึ่งเซตนี้เนี่ยก็คือจริงๆมันก็คือจะเป็นหลักๆเลยชื่อเขาก็คือสำหรับขายโทนเนอร์เนอะไอ้แพ็กเกจเนี่ยแต่ว่าตัวที่เป็นเซรั่มตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัว ครีม ตัวครีมอันนี้คือเขาแถมมาให้เป็นขวดเล็กๆ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันข้างในนะคะ จริงๆตัวเองแกะใช้ไปแล้วแหละ แต่ว่าให้มันดูแบบเออมาแกะให้เพื่อนๆดูเนาะ ตัวนี้สีเขียวตัวนี้ก็คือหลักๆเลยนะคะ เซตนี้เขาทำมาเพื่อลดปัญหาเรื่องสิวโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็เรื่องรูขุมขน ก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อต้นคลิปเรื่องของคุณสมบัติของ เอ เอช เอ บี เอช เอ และ พี เอช เอ สามตัวนี้เขาช่วยในเรื่องสิวเรื่องเอ่อเรื่องรูขุมขนกว้างอยู่แล้ว แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวนะคะ เพราะฉะนั้นก็คุณสมบัติตามสารเลย โอเค เรามาแกะดูข้างในกันนะคะ อ๋อ โอเค ในกล่องที่ให้มานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นโทนเนอร์ที่เขาให้มานะคะขวดหนึ่งโทนเนอร์ แล้วก็อีกอันนึงเป็นเซรั่ม ตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นครีม ตัวนี้เป็นครีม ครีมมาให้สองซองนะคะ แถมมา อย่างนี้ โอเคค่ะ มาดูกันที่ตัวโทนเนอร์ก่อนเนาะอ๋อ ตัวโทนเนอร์ ถ้าเออแนะนำถ้าเพื่อนๆจะอ่านแบบพวกรายละเอียดการใช้งานของพวกนี้นะคะ แนะนำให้อ่านที่เออ มันจะมีบอกอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นภาษาไทย ส่วนที่เหลือรอบกล่องเนี่ยคือภาษาเกาหลีกับภาษาอังกฤษหมดเลย ถ้าใครอ่านออกก็ลองดูนะ โอเค อันนี้เขาก็จะบอกว่าตัวโทนเนอร์ของเขาเนี่ยก็คือจะช่วยช่วยแบบเขาเรียกอะไรนะ ช่วยทำความสะอาดรูขุมขน ปรับผิวให้กระจ่างใส แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ อันนี้เป็นตัวแรก ให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ตัวนี้ Made in Korea นะคะ ตัวถัดไปเป็นตัวเซรั่ม ตัวเซรั่มอันนี้ ตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะ ให้มาอยู่ที่ สิบมิลลิลิตร ตัวนี้เป็นเซรั่ม เดี๋ยว ตัวโทนเนอร์ ให้ดูตัวโทนเนอร์ มันจะเป็นน้ำแบบน้ำโอ๊ยน้ำใสๆเฉยๆนะคะ ไม่ได้มีอะไร คืออันเนี้ยที่ชอบโทนเนอร์ของเขาเลยนะ คือกลิ่นกลิ่นมันคล้ายๆกลิ่น มันคล้ายๆกลิ่นมิ้นท์อะมันคล้ายๆกลิ่นมิ้นท์นะคะ ซึ่งเช็ดแล้วเราก็รู้สึกว่ามันสะอาดนะ ส่วนตัวตัวเนี้ยตัวที่เป็นเซรั่มเนี่ย เนื้อเขาไม่ใช่เนื้อแบบเซรั่มแบบน้ำๆนะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อแบบน้ำมันอะเนี่ย เนื้อเซรั่มเขาเป็นมันจะเป็นแบบมันๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าทาไปแล้วหน้ามันไม่ได้มันแบบมันย่องอย่างนั้นนะ ก็คือแค่มันมันๆคือเหมือนกับเขาเรียกอะไร เพื่อที่จะให้ผิวมันแบบชุ่มชื้นอ่ะ ก็เลยอาจอาจจะมันๆนิดนึงนะ ส่วนตัวครีมตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้ของเขานะ ก็คือตอนนี้ใช้ของเขาแค่ตัวที่เป็นโทนเนอร์กับเซรั่ม เดี๋ยวรูปก่อนใช้ที่ช่วงที่แบบว่ามีสิวเห่อๆเนี่ยก็เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ดูนะคะ โอเค วันนี้ก็เห็นว่าตัวนี้ดีนะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆใช้ แล้วก็ตอนซื้อชุดนี้เนี่ย ซื้อจาก Watsons ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ น่าจะไม่เกินประมาณสี่ สี่ร้อยห้าร้อยประมาณนี้ค่ะ ซึ่งช่วงนี้ก็คิดว่าเขาก็น่าจะราคานี้อยู่นะคะ ผลิตภัณฑ์ของ SOME BY MI เนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องลดสิวนะ เรื่องลดริ้วรอยเขาก็มี แต่ว่าจะเป็นขวดสีแดง ไว้เดี๋ยวจะหารูปภาพแปะให้เพื่อนๆดูกันนะคะ โอเค ก่อนจากไปวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ แนะนำติชมทุกอย่างได้ผ่านคอมเมนต์ทั้งใน Twitter YouTube ช่องทางการติดตามก็ช่องเดิมนะคะ มีเพจ Facebook แล้วก็ Twitter YouTube เหมือนเดิม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บายค่ะ